โอ้โห มาดิพีทเล่นงานผมละ
ฮะ
มาดิพีทผมไม่กินแล้ว
ทั้งคืนเลยนะ
ฮะ
ใช้ทั้งคืนเลย
2 วันแล้วเนี่ย โอ้โห มันสุดยอดขนาดนี้เหรอ
ล้างลำไส้
มันไม่ใช่ล้างเลย
ของเสียเลยเหรอ
<laughs> เสียเลย
ถ้ารู้ว่าเสียไม่ต้องกินนะ
ครับ
เพราะว่าแสดงว่ามันไม่ ถูก
มันไม่ถูกกัน
กินน้อยๆได้อย่ากินเยอะ อย่ากินแบบว่าตลอดเวลา กินสักขวดเดียวก็พออะไรอย่างนี้
<laughs> โอ้โห ของก็ดีจริงมานี่พีชเนี่ย ตาเอ ฮัลโหล อู้ ใครอาบน้ำมะ โอ้โห เสียงอาบน้ำ แหม ไม่อาบหรอก สวัสดีครับ กราบสวัสดีทุกคนนะครับผม โอ้ วันนี้สุดยอดเลย เป็นวันที่เหนื่อยๆ อีกวันหนึ่งเลยนะครับ โอ้ ไม่อ่านคอมเมนต์นะครับ สวัสดีทุกคน สวัสดีแม่ต่อย สวัสดีป้ายูกินะฮะ ฮัลโหล คุณโรส สวัสดีครับ สวัสดีพี่จ๋านะฮะ พี่แจนนะฮะ สวัสดีดูตา สวัสดีทุกท่าน 3-4 คำถามหาเรื่องนะฮะ ก็หลังจากที่ลงมาแล้วก็เฝ้าดูจนสรุปงานวันนี้เนาะ หลังจากที่มีการนะครับ เข้าห้องเย็นเครียดกว่า 7 ชั่วโมงได้นะครับผม ตอนนี้ก็ออกมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ก็การสัมภาษณ์ของลุงก็ยังไม่มีการสัมภาษณ์ใดๆทั้งสิ้นนะครับ เว้นแต่ลุงบอกว่าปฏิเสธไว้ก่อนนะครับ ทุกข้อกล่าวหานะครับ ฟังที่ทนายบอกเมื่อตอนสัมภาษณ์เมื่อลงมานะครับ ผมก็ลุ้นอยู่เหมือนกันว่าจะเป็นอย่างไรนะครับ แต่สุดท้ายก็ลุงก็สามารถกลับบ้านมาได้ด้วยความปลอดภัยนะครับ ก็ทุกคนก็เอาใจช่วย ผมก็ลุ้นจนแบบขับมอเตอร์ไซค์กลับ 2 รอบเลย กลับมาเอาแบตอีกนะครับ เพราะพอดีที่ชาร์จแบตหมดนะครับ แบตหมดพอดีก็เลยมาเอาแบตสำรองอีกก้อนหนึ่งไว้นะครับ ไปก็นึกว่าจะอยู่ดึกนะครับ แต่ก็ไม่ถึง 5 ทุ่มเนาะ ก็ประมาณ 3 ทุ่มนะครับ 3 ทุ่มนิดๆ แล้วก็ออกมาได้นะครับ ด้วยความปลอดภัยนะครับ ก็ส่งลุงถึงบ้าน ตอนนี้ลุงเข้านอนแล้วนะครับ นักข่าวก็มารอหน้าบ้านลุง ยูทูบเบอร์ก็อยู่หน้าบ้านบ้าง แต่ก็ลุงก็ไม่ได้ออกมาให้สัมภาษณ์อะไรทั้งสิ้นนะครับ ก็นอน ลุงก็เข้าบ้านนอนนะครับ ใช่ครับผม มันจะไม่มีเงินประกันได้อย่างไรนะครับ พ่อแม่พี่น้องก็มี ญาติก็มีนะครับผม คนทุกคนก็หลายคนที่จะช่วยนะครับ แล้วเป็นคำถามที่ไม่สบอารมณ์สักเท่าไหร่นะฮะ พอไม่ได้ฟังนะครับผมก็ไม่ค่อยลื่นหู <laughs> เป็นว่าวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนนะครับ ขอบคุณทุกแรงใจ ขอบคุณมากๆเลยนะครับ ที่ยังอยู่ด้วยกันกับพวกเรานะครับ FC ลุงพลป้าแตนนะครับ กับเหล่ายูทูบเบอร์ที่คอยให้กำลังใจอยู่ วันนี้ผมไม่ได้ไลฟ์สดนะ วันนี้ก็คือแบตไม่มีด้วยนะครับ แบตเตอรี่ผมน้อย แล้วก็อีกอย่างผมก็ไปทำคลิปนะครับ แล้วก็พยายามดูสถานการณ์อยู่ด้านนอกนะครับ ว่ามีเหตุอะไรไหมนะครับ ก็เลยไม่ได้พะวงไลฟ์สดนะครับ ส่วนมากก็จะพะวงคนที่อยู่ด้านรอบนอกมากกว่านะครับ มือที่ 3 หรือมือที่ 4 มากกว่านะครับ ก็เลยไม่ได้ตั้งกล้องของตัวเองไลฟ์สดไว้ ต้องขอกราบประทานโทษทีนะครับ ที่ไม่ได้ไลฟ์สดเพราะมันมีเหตุผลของมันอยู่นะฮะ ถ้ามัวเราแต่พะวงไลฟ์สดนะครับ เราก็จะได้ไม่ได้พะวงอย่างอื่นนะครับ นอกจากนี้นะครับ ก็เป็นว่าวันนี้สรุปเหตุการณ์ก็ผ่านพ้นไปได้ด้วยดี แต่เราต้องรอดูพรุ่งนี้นะครับ เห็นลุงพลจะแถลงการอีกรอบหนึ่งนะครับ ในเรื่องของคดีว่าโดนข้อหาคดีบุกรุกอย่างเดียวหรือไม่นะครับ หรือมีข้อหาอย่างอื่นเพิ่มเติมด้วยนะครับ ดีค่ะแอดเป็นหูเป็นตาช่วยกันครับผมขอบคุณนะครับ โอ้อ่านข้อความคอมเมนต์ไม่ทันเลยนะครับผมขอบคุณลุง นะครับขอบพระคุณทุกท่านเลยนะครับที่เข้ามาติดตามดีมากบ่าวต้นขอบพระคุณครับขอบพระคุณนะครับ นอนดึกพักผ่อนเมื่อคืนนอนดึกเมื่อคืนนอนไม่หลับจริงๆเมื่อคืนอย่างที่บอกผมนอนไม่หลับนะครับเป็นเที่ยงคืนได้ถึงตีหนึ่งผมถึงนอนนะครับหลังจากลงจากพวกเราก็ยังไม่ได้นอนเลยทีเดียวเมื่อคืนกังวลนะครับกังวลเห็นลุงบอกว่า ลุงพูดแบบ พูดมาน้ำตาจะไหลนะบอกว่าลุงบอกว่าอาจจะได้ อยู่กับพวกเราวันนี้เป็นวันสุดท้ายอ้าว สวัสดีแม่ยีซอนนะครับลุงทำไมพูดแบบนี้นะครับเมื่อวาน ก็เอ๊ะมันนึกคิดได้ว่าเอ๊ะจะมีอะไรมาเกิดขึ้นหรือเปล่า นะครับสุดท้ายลุง โดนไปพาไปที่สวกกตูมนะครับเราก็คิดว่าจะมีการ อย่างใจเราคิดเนาะ จะมีการผิดข้อหาแล้วขังลุงอะไรหรือเปล่าอะไรมานี่นะครับเรากังวลตรงนั้นมากกว่านะครับผมทำให้เมื่อคืนนอนไม่ค่อยหลับสักเท่าไหร่ นะครับผมนอนดึกนะครับเราก็กินยานอนหลับก็ ครึ่งเม็ดนะครับไม่ได้กินเยอะกินครึ่งเม็ดนะครับกินเพื่อให้มันหลับ นะครับสุดท้ายก็ตื่นขึ้นมานะครับก็ เหตุการณ์ก็ผ่านมาได้ด้วยดีนะครับหลังจากนี้ก็จะมีแต่สิ่งที่ดีๆเข้ามานะผมคิดว่านะครับหลังจากที่ผ่านพ้นไปเนี่ยนะครับก็อาจจะมีแต่สิ่งที่ดีเข้ามานะครับผมเนาะนะครับเป็นกำลังใจให้กับลุงกับป้าแตนนะครับ กับทุกคนด้วยนะครับผมสู้ๆนะฮะ ก็อยากจะบอกว่า มันมีอุปสรรคกัน ทุกอย่างนะฮะ อันนี้นะครับคือเป็นอุปสรรคที่มันสามารถถ้าเราผ่านพ้นอุปสรรคเหล่านี้ไปได้นะครับผมคิดว่านะครับเราน่าจะผ่านอุปสรรคที่เลวร้ายกว่านี้ได้นะครับผมต้องขอขอบพระคุณ FC ทุกคนนะครับที่ยังคงเป็นห่วง พวกเรานะครับลุงFC ลุงพลป้าแตนนะครับเป็นห่วง ทุกๆคนนะครับผมเป็นกำลังใจให้ขอบพระคุณแล้วก็มี FC หลายคนโทรมาหาบ่าวต้นนะโทรมาร้องไห้ก็มีนะครับโทรมาร้องไห้ว่าสงสาร อย่างนี้อย่างนั้นบ้าง บ่าวต้นก็ได้รับสายแล้วก็บ่าวต้นน้ำตาซึมไปด้วยนะครับบางทีก็ เป็นห่วงความรู้สึกนะแล้วก็เข้าใจความรู้สึก FC ทุกคนนะครับที่เขาส่งกำลังใจมาให้เรานะครับ ก็อยากจะขอบคุณทุกคนอีกครั้งหนึ่งนะครับผม เป็นกำลังใจให้ครับแม่ยีซอนสวัสดีครับสู้ๆนะครับบ่าวต้นขอบพระคุณนะครับทุกคนนะขอบพระคุณนะครับแม่นุชนะครับ ที่รักลุงเราต้องรวมพลังกันใช่ครับผมเรารวมพลังกันให้มากๆครับพี่น้อยนะครับผม สวัสดีทุกคนนะครับสวัสดีคุณนกน้อยนะครับผมคุณสิทธิ โอ้เยอะแยะมากมายเลยอ่านไม่ทันนะครับมีแต่เม้นที่ให้กำลังใจมากๆสู้ๆนะครับผมอย่างคุณยูนานะครับผม ถ้าคดีทุกอย่างเสร็จสิ้นนะครับอยากให้ลุงทำเพื่อลูกก็พอแล้ว นะครับเมื่อกี้ก็น้องน้ำมนต์น้องโอมก็วิ่งมารับลูกนะครับเอ้ยวิ่งมารับพ่อ <laughs> วิ่งมารับพ่อกับแม่ก็เป็นภาพที่ผมเห็นแล้วในไลฟ์สดนะครับค่อนข้างที่จะ ประทับใจเนาะนะครับ เด็กสองคนนะครับผมต้องเจอต้องผ่าน เรื่องราวต่างๆมากมายนะครับ ซึ่ง มันเยอะแยะมากมายที่เด็ก สองคนนะครับจะรับได้แต่ก็เด็กสองคนเข้มแข็งนะครับน้องสองคนเข้มแข็งมากนะครับผมยังแต่ที่ดูนะครับ ก็ยังยิ้มแย้มแจ่มใสดีนะครับผมได้พ่อนะครับน้องได้พ่อนะครับผมสู้ๆนะครับสู้ๆครับสู้ๆครับ สู้ๆนะครับผมขอบพระคุณทุกคนนะครับเป็นกำลังใจให้ ทักทายน้องต้นอย่างสวัสดีครับสวัสดีครับพี่กระปุกสวัสดีทุกคนนะครับสงสารเด็กครับผมโอเคครับเหมือนกันเลย นะครับสงสารน้องน้ำมนต์มากๆครับ โอ้ยกินน้ำก่อนนะครับแป๊บนึง วันนี้คงจะนอนเร็วหน่อยนะครับวันนี้หลังจากที่คุยกับพวกเราเสร็จคงประมาณอีกไม่10 นาทีก็ น่าจะลงพักผ่อนแล้วนะครับยังไงก็ต้องพรุ่งนี้ก็ต้องมีสู้อีกต่ออีกวันนะฮะ พรุ่งนี้ยังเป็นวันที่พวกเราจะต้องสู้ต่อไปอีกนะฮะ นะครับวันนี้ก็เพิ่งเริ่มต้นนะครับวันพรุ่งนี้อะไรจะผ่านเข้ามานะฮะ ก็ต้องสู้ต่อไปนะครับผมมันคงไม่มีอะไรที่จะหนักหนาสาหัสกับผู้ชาย คนหนึ่งไปมากกว่านี้แล้วนะครับผมเพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่าง มันผ่านเข้ามามันประดังเข้ามา เยอะมากครับมันเยอะมากสำหรับผู้ชายคนหนึ่งนะฮะ ที่จะรับได้ถ้าเป็นผมเนี่ยผมโอ้โห ผมก็ไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรเหมือนกันนะถ้าเกิดเจอกับตัวผมอย่างนี้นะครับ มันหลายเรื่องเข้ามาทั้ง8ด้านเลยนะครับผม พยายามอย่างที่ผมบอกในคลิปผมนะครับผม อย่างกับเห็นลุงพลเป็นก้อนเนื้อทองคำที่หมาฝูงหมาป่าอีแร้งพากันจะลุ้มแคะลุมถึง เอาให้ได้นะครับผมเนี่ยนะครับอย่างที่ผมบอกไปนะครับผมมันเป็นอะไรที่ หดหู่มากครับผมไม่อยากเจอภาพเหล่านี้เลยนะฮะ เชื่อว่าลุง ดูก็ดูข่าวลุงพลนะฮะผมคิดว่าอย่างนั้นนะครับ สวัสดีทุกคนนะครับ ศูนย์หลายนะครับมือนี้นะครับผมน้องต้นครับผมก็ศูนย์หลายเหมือนกันนะครับผมศูนย์แหงศูนย์แหงนะฮะ ขอบคุณทุกคนขอบคุณทุกกำลังใจนะครับที่มอบมาให้นะครับผม ผ่านส่งต่อไปให้นะครับผมเดี๋ยวผมผ่านส่งต่อไปให้กับลุงพลป้าแตนพรุ่งนี้ว่ามี FC ทุกคนนะครับคอยเป็นกำลังใจให้เยอะแยะมากมายเลยนะครับผม ขอบพระคุณอีกครั้งหนึ่งนะครับที่ยังร่วมฟันฝ่าแล้วก็ต่อสู้ไปด้วยกันนะครับ ลุงตู่คงอยากจะด่านักข่าว <laughs> ด่าเลยลุงด่าลุงตู่ด่าไปเลยด่านักข่าวไปเลย นะครับผม มันไม่มีบารมีไม่เกิดนะครับผมสวัสดีครับ สู้ๆไปครับสู้ๆนะครับผม สู้อยู่กับลุงเนี่ยแหละครับผมขอบคุณคุณชายแดนนะครับ นะครับผมก็หลากหลายคอมเมนต์นะครับเข้ามาใครจะว่ายังไงก็ตาม ถ้าเราก่อกันไว้นะครับไม่มีอะไรพังกำแพงเราได้ ถูกต้องนะครับผมถูกต้องนะครับแล้วก็สู้ๆนะครับสวัสดีบ่าวต้นนะครับผมขอบคุณทนายที่ไปช่วยลุงทำงานเร็วมากครับผมต้องขอบคุณทนายผมก็จำชื่อทนายไม่ได้นะครับว่าชื่อทนายอะไรแต่ค่อนข้างที่จะมาไวเหมือนกันนะครับผม มาไวมากนะครับทำให้ มีทนายอยู่ก็ทำให้ลุงพลทำงาน ได้ง่ายขึ้นนะครับก็อุ่นใจขึ้นนะครับผมก็ต้องขอขอบคุณทนายชื่ออะไรก็ไม่รู้นะครับแต่ว่าต้องขอขอบคุณอีกครั้งหนึ่ง นะครับที่ เหมือนกับ อัศวินขี่ม้าขาวมาช่วยนะครับในยามที่ลุงพลต้องการจริงๆนะครับไม่ใช่ทนายตั้มแมงยีซอนทนายที่มาวันนี้ครับที่มาเมื่อกี้ชื่อทนายอะไรจำไม่ได้ นะครับแต่ท่านก็มาช่วยพวกเรา มันคือจุดเริ่มต้นพรุ่งนี้สู้ต่อไปยังไม่เสร็จนะครับ ยายพึ่งนะครับยังไม่เสร็จนะครับอันนี้คือเป็นแค่เริ่มต้นนะครับเริ่มต้นนะครับพญานาคของพวกเรานะครับก็ยังไม่รู้ว่าจะเป็นอย่างไร นะครับก็ตอนนี้อาจจะมีการให้งดถ่าย องค์ปู่ปาริจิตด้วยซ้ำเห็นเขาว่านะครับว่าก็ไม่รู้ว่าจะอย่างไรพวกเราคงคิดถึงปู่ปาริจิตมากๆนะครับถ้าหลังจากนี้เราอาจจะไม่ได้ชมภาพปู่ปาริจิต นะครับที่เราอาจจะไม่ได้ถ่ายรูปแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับยังอยู่ในความทรงจำของเราเสมอแต่ว่า วันนี้นะครับผมก็มีเหตุการณ์อย่างที่บอกนะครับ ก็ต้องขอประทับใจกับ FC ทุกๆคนนะครับอีกครั้งหนึ่งที่มอบ กำลังใจแล้วก็กำลังกายก็คือมอบข้าวปลาอาหารให้กับพวกเราเหล่ายูทูบเบอร์ที่ไป กินอยู่ที่นั่นนะครับก็ขอขอบคุณรู้สึกว่ามาจากผู้ใหญ่บ้านอีกท่านหนึ่งชื่อคุณเจี๊ยบถ้าผมจำไม่ผิดนะครับคุณเจี๊ยบมาส่งผ่านมาทางผู้ใหญ่นิ่มเงินนามนะครับต้องขอกราบขอบพระคุณอีกครั้งหนึ่งแล้วก็ส่งผ่านมาทางน้องนิวนะครับพิกิ กาแฟกกอกรู้สึกว่าจะเป็น FC จากลำปางนะครับต้องกราบขอบพระคุณอีกครั้งหนึ่งนะครับที่ช่วยจุนเจือในเรื่องของพลังกายให้กับเหล่ายูทูบเบอร์ที่ ไปให้กำลังใจลุงพลได้มีกำลังกายในการต่อสู้นะครับกับอุปสรรคที่มันเกิดขึ้นมานี้นะครับขอบพระคุณด้วยนะครับพรุ่งนี้ก็มี FC จากสวิตเซอร์แลนด์นะครับผมเลี้ยงข้าวยูทูบเบอร์ นะครับเลี้ยงข้าวยูทูบเบอร์จากสวิตเซอร์แลนด์นะครับพี่เขาก็มอบเงินมาให้ 3,000 บาทนะครับพรุ่งนี้ยูทูบเบอร์ใครที่จะมากินข้าวก็สามารถลงชื่อรับประทานข้าวได้นะครับที่บ้านป้าซอนะครับผมตอนนี้ท่านก็โอนเงินมาให้กับผมเรียบร้อยแล้วนะครับเป็นจำนวนเงิน 3,000 บาทนะครับเดี๋ยวยังไงพรุ่งนี้ก็จะทำการบอกป้าซอนะครับว่าสามารถที่จะกินฟรีได้เลยนะครับผมจำนวน 3,000 บาทนี้นะครับ สำหรับเลี้ยงเหล่ายูทูบเบอร์คงจะเพียงพอนะครับให้เหล่ายูทูบเบอร์ได้ กินในวันพรุ่งนี้แล้วก็ทำงานกันต่อไปนะครับผมต้องกราบขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่ ยังอยู่นะครับ แล้วก็ร่วมเป็นกำลังใจให้อีกครั้งหนึ่ง ผมเชื่อว่าอนาคตข้างหน้าเนี่ยพรุ่งนี้เนี่ยน่าจะมีอุปสรรคอีกมากมายรอเราอยู่นะครับ ผมเชื่อว่าคงไม่จบแค่นี้นะครับ และผมเชื่อว่าฝ่ายตรงข้ามคงไม่หยุดคิวอยู่แค่นี้นะครับ ต้องมีสิ่งอื่นนะครับมาเล่นอีกมากมายนะครับ เราต้องรับมือกันให้เต็มที่นะครับ แล้วก็เป็นกำลังใจให้กับลุงพลป้าแตนด้วยนะครับผมแล้วก็เหล่ายูทูบเบอร์นะครับให้สามารถร่วมมือร่วมใจแล้วก็ฟันฝ่าอุปสรรคที่มันจะเกิดขึ้นในข้างหน้านี้ได้นะครับผม ขอบคุณทุกคนนะครับ ใครจะกล้าทุบคะ ปู่หักคอคงไม่มีใครทุบนะครับ ถ้าเราคิดในแง่ดีนะ ถ้าเป็นความคิดของผมนะ ถ้าลุงพลเดี๋ยวมอบให้เป็นสาธารณะนะครับ ก็จะมอบให้กับฝ่ายไหนฝ่ายหนึ่งเข้ามาดูแลนะครับ เข้ามาดูแลในดูแลตรงนี้นะครับ ให้เป็นคล้ายๆกับ unseen เป็นที่ที่ทุกๆคนเนี่ยนะครับ ผมคิดถึงแล้วก็อยากมาเยี่ยมซะมากกว่านะครับ คงไม่น่าจะเป็นการทุบทิ้งนะครับ ถ้าทุบทิ้งเนี่ยมันต้องไล่อีกยาวเลยนะครับ ว่าสถานที่อื่นเนี่ยก็ต้องมีการทุบทิ้งอีกนะครับ เพราะฉะนั้นมันจะเป็นเรื่องเป็นราวใหญ่โตผมคิดว่าทางการคงฉลาดนะครับ ผมคงฉลาดไม่น่าจะทุบทิ้ง ก็น่าจะตั้งเป็น unseen นะครับสถานที่ท่องเที่ยวแล้วก็นำเม็ดเงินเข้ามาบริหารในจังหวัดได้มากกว่านะครับ ถ้าคิดเช่นนั้นนะครับหวังว่าผู้ใหญ่คงจะฉลาดพอนะฮะขอบพระคุณนะครับ ค้างหรือเปล่าเนาะนี่ กดหนึ่งมาหน่อยนะครับผมกดหนึ่งมาหน่อยมันจะเล่นคดีอื่นนะครับผม เอค้างหรือเปล่าเนาะไม่เห็นมีคอมเมนต์เลยแล้วนะครับผมตอนนี้กี่โมงกี่ยามแล้วเนาะ เดี๋ยวดูเวลาก่อนนะครับ 4 ทุ่มนะครับผมวันนี้ผมก็เป็นนั่งหลับนะครับ ไปนั่งหลับ เพราะว่าเมื่อคืนผมไม่ได้นอน ผมนอนดึกด้วยนะครับ นอนดึกแล้วก็ตื่นเช้า เมื่อคืนตื่น6 โมงก็ถือว่าเช้าอยู่นะสำหรับคนนอนดึกเนาะนะครับ ก็พักผ่อนไม่เพียงพอวันนี้ก็ไปนั่งหลับบ้างอะไรบ้างเนาะนะครับผมไม่ว่ากันนะฮะ ฮัลโหลคอมเมนต์ผมไม่เด้งเลย ไม่เด้งเลยนะครับ เป็นอะไรเนาะเป็นอีหยังเนาะ ทางนี้เด้งไหม โอเค สวัสดีทุกท่านนะครับ เหมือนจะหลุดหรือมีอะไรปัญหาอะไรสักอย่าง นะครับผมยังไงก็ ครับ ไม่เลยพี่ ตามสบายเลยครับวันนี้ เหนื่อยมากเลย
ได้กี่คลิปอ่ะ
ได้ 10 คลิปมานี้ครับ สวัสดีทุกคนนะครับ กดมันค้างหรือเปล่านะ
เวิร์กเปล่า
ค้างหรือเปล่าเนี่ยนะครับผม ผมว่าน่าจะค้างแล้วนะครับผม จาก 600 กระโดดลงเหลือ 400 แสดงว่าน่าจะค้างไหม ค้างไหม สองนิ้วมาหน่อยเร็ว กดสองนิ้วมาหน่อยนะครับ ค้างหรือเปล่าครับผม ฝั่งนี้ค้างไหม ดูจากเครื่องโทรศัพท์อันนี้ด้วยนะครับ ว่ามันค้างหรือเปล่า แต่เมื่อกี้น่าจะค้างนะฮะ อ๋อ ทางฝั่งนี้ อ๋อ ไม่ค้างนะครับ โอ้โห มาเป็นร้อยข้อความเลย อ่านไม่ทันนะครับผม อ่านไม่ทัน นี่ขอบพระคุณทุกท่านนะครับ โอ้โห อ่านไม่ทันเลย ขอบพระคุณทุกกำลังใจนะครับ อ๋อ ต้องอ่าน ถ้าอ่านจากโทรศัพท์เนี่ยทันนะครับ อันนี้ไม่วิ่งแล้วนะครับผม แต่ว่าในเนี้ยวิ่งนะครับ ขอบพระคุณนะครับ ไม่ค้างค่ะนะครับผม ขอบพระคุณครับ คนไม่อาบน้ำ ฮ่าฮ่า ไม่อาบแล้วมันหนาวนะครับ ค่อยอาบพรุ่งนี้เช้าดีกว่านะครับผม สวัสดีทุกท่านนะครับ สวัสดีด้วยนะครับผม สวัสดีอีกครั้งหนึ่ง ยังไงช่วยเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับผม ขอไปนอนก่อนนะครับ ต้น แอดต้นครับ คนบอกว่าจากลาดพร้าวนะพี่นะ นะครับ สวัสดีป้ายูกินะครับผม สวัสดีทุกคน คุณโกโก้มิวนะครับผม โอ้ อ่านไม่ทันเลย สวัสดีนะครับผม แม่ต่อย นอน นอน นอนค่ะลูกครับผม คุณเวียงพิงนะครับผม น้องฝนนะครับ นิงเกรซนะครับผม นะครับ คุณพี่กระปุกนะครับ คุณสิริรักษ์เนาะ เอาเป็นว่านะครับ ตอนนี้ก็จะขอลงก่อนนะ ก็ง่วง ง่วงมากเลยนะครับ ขาก็ยังไม่หายบวมเนาะ นะครับ วันนี้คงจะนอนเร็วหน่อยนะครับ นอนตั้งแต่ 4 ทุ่มก่อนนะครับผม เดี๋ยวยังไงก็ค่อยเจอกันพรุ่งนี้นะครับ เดี๋ยวยังไงพรุ่งนี้ถ้าตื่นเช้าทันก็จะไปไลฟ์สดให้พวกเราได้ดูหรือเปล่านะครับ ต้องรอดูก่อนว่าจะตื่นเช้าไหมนะครับ วันนี้ว่าจะนอนเร็วหน่อยนะครับ พักผ่อนนะครับ แต่มันก็ไม่เร็วนะ มันก็ 4 ทุ่มแล้วนะครับ คงจะได้เวลานอนพักผ่อนแล้วเนาะ เป็นว่านะครับผม ตอนนี้ต้องขอขอบพระคุณทุกคนนะครับ ที่ร่วมติดตาม แล้วก็ร่วมให้กำลังใจลุงกับป้านะครับ ตอนนี้ขอให้ทุกคนนะครับ ช่วยกันจับมือกันนะครับ มีความสามัคคีให้ฟันฝ่าวิกฤตตรงนี้ไปให้ได้นะครับผม ยังไงก็ขอขอบพระคุณแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับทุกคนนะครับ ที่ช่วยกันตอนนี้นะครับผม จับมือกันนะครับ สามัคคีกันไว้เลยนะครับผม <coughs> เป็นว่าตอนนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วก็ขอตัวลงไปก่อนนะครับ ราตรีสวัสดิ์ทุกๆคนนะครับผม สวัสดีครับ บ๊ายบาย